ลทำแบบใหม่อีกละติบอก
แต่เข้ามาบ่
เออป้าเข้ามา <laughs> นะต้องลุ้นนะฮะต้องลุ้นมีอะไรให้ลุ้นตลอดนะฮะป้า
ถูกใจบ่ล่ะป้า
ขอบคุณคุณกันพรนะฮะขอบคุณแม่แต๋วนะฮะพี่วรนันท์นะครับผมบ่าวกี้สวัสดีครับผมบ่าวกี้ FCPP นะฮะขอบคุณครับ
กินอะไร
พี่บัวทองสวัสดีเช่นกันนะแอดมินคนสวยจิตใจงามนามเพราะน้องทานตะวันนะฮะ
บอกกินข้าวกิน มีแต่ผัก
คุณ JCMB นะฮะขอบคุณนะครับ
กิน
นะป้ามาดูงาน <laughs> นะจากคุณมาเรียมนะสโลวิกนะฮะป้ามาดูงานจ้านะครับผม
โอ้ยหายเบิดแล้ว
มันตกลงมันร้อนเก
ขอบคุณครับ นะ พี่นิรงค์นะฮะควรจะ
น
ไม่ได้กินไปนานแล้วยา
ใช้การเซฟนายช่างใหญ่
อืม
อะไรนะนั่น
นะแค่คุณนายแฟนคลับถ่ายนายช่างใหญ่ก็พอแล้วนะครับผมอ๋อก็
ไอ้ดอกแค่นั่นนะมาลวก ดอกแค่ได้แสบหวานหึงหึง
นายช่างใหญ่อนุญาตนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ถ่ายเจาะหรือว่า
อืม เดี๋ยวค่อยลวก กินกะหล่ำก่อน
โฟกัสเนาะนะฮะถ่าย
กระหล่ำมันหลายฉันบอก
แมน
ไกลๆเวลาทำงานเท่านั้นเองนะครับผมนะ
ดอกแค่มันก็แก่ไปหนาคือกันได้ล่ะ
คือทุกอย่างนั้นนะเราได้รับการอนุญาตจากนายช่างใหญ่ก่อนจะถ่ายเสมอนะครับ
ขอบคุณ8ท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เอาอันนั้นก็จะไป
ขอบคุณคุณ
ขีดเด้อนั่น
เห็ดหูหนูโตไหมคะแม่ดากำลังโต
น้ำนิ่งนะป้าลงคลิปหน่อย วันนี้นะครับช่องมันโอมี3คลิปนะคุณผู้ชมนะตอนเช้าแอดมินแนน
มันมีแนวกินบ่นี่
ลงไป 1คลิปนะช่วงบ่ายแอดเสือลงไป2คลิปนะฝากไปชมคลิปให้ด้วยนะเผื่อ
มันเน่าเบิดแล้ว
นะบางคลิปนั้นอาจจะไม่เด้งไปหา ท่านนะมันเรื่อง
เบิ่งช่องบ่าวมืดน้ำแหน่
การฟีดเนาะนะการฟีดมันไม่แจ้งเตือนไปที่หน้าจอนะก็กด
เนี่ยของยายมีอ้าว 0คนเหรอ
อู้ยคือตกใจแห้งเลยบัดนี้
เข้าไปดูที่หน้าช่องให้หน่อยนะครับผมนะ
ป้าคือ 0 คนเนาะบัดที่นี่
มันบ่มีเงินแล้ว
ขอบคุณคุณวารุณีนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอ้เก้าคนหัก
โอ้ย
ตกใจเบิดโอ้ย0 คนข่อยกันนายไปแล้ว
พี่ดวงนภาคุณ จุธาพรนะฮะ
บอกซะคอยตกใจเลย
นะน้องแนนไปกับป้าครับผมนะแอดมินแนนไปกับป้าครับไปทำธุระนะครับผม
เบิดเลยเด้ พูดนะ พูดสุดท้าย
ขอบคุณคุณ นะพี่บัวทองนะทักทายแอดทานตะวันนะครับผมนะ
มามามา
พี่ดวงนภาถามว่าถูกใจไหมป้านะขอบคุณคุณโมบายเซอร์วิสนะฮะ
ย่าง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  ปิ้งย่างปิ้งย่างกันนะคะ
ขอบคุณคุณ นิตยาจิตใหญ่นะครับผมขอบคุณ
ใส่ก็ได้ขึ้นไปโซน
ป้าชอบไหมป้า
นะครับ
ฮะขึ้นไปใส่ก็ได้
นะป้าแดงชูเกียรติสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเด้อ
ครบแถว
ผมนะ CTL Channel หัวใจรัวรัวรัวครับผมขอบคุณนะครับ
แล้วมันจะได้แข็ง
นะพี่ดวงนภาถ่ายไปเลยนะถ้าไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวนะลุงเขาจะบอกเองครับผมนะ
จะได้ฉาบ มันเสร็จสูงมันจะได้ฉาบ
ขอบคุณคุณนพศรนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะทักทายกันมาคุณ KKK
หมูย่างนะคะงานเสร็จหมูก็คงเสร็จพอดีนะคะเนาะ
คุณดีดีคุณสุวรรณานะฮะ
งานเสร็จหมูก็
ขอบคุณนะครับ
จะเสร็จแล้วเหลืออีกแถวเดียว
FC ดูช่างใหญ่จะได้ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพามาผสมปูน
เหลือแถวเดียวแล้ว
ทำไมมันโค้งๆแบบนี้ ระวังนะเสือถอยหลังมานะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้ามถอย
ไปหน้าได้อย่างเดียวห้ามถอยหลัง
นะป้าบอกว่ามุมใหม่นะฮะทุกคน
หน้าได้แต่ห้ามถอย
ขอบคุณพี่เสือมากที่ดูแลช่องให้ลุงป้านะจากพี่ธนพรนะขอบคุณนะครับ
หืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทรายสองคุ
ถ้าคนเอาไม่แห้งมันก็ถูกแล้ว
นะไม่เห็นคลิปช่องป้าแตนเลยวันนี้นะดูช่อง
กลัวว่าจะไม่
ทราย
มนโอม
แห้งนะ
เอาสองถัง
ชาแนลแทนนะคุณผู้ชมนะ
ทรายอ่ะ
ช่องมนโอมวันนี้มี3คลิปนะ
ทรายสองถังกับไอ้ปูน
เอออันนี้เราย่างก่อน
ถังหนึ่งมั้ง
ขาดนิดหน่อยนะฮะปูนไม่พอนะ
เดี๋ยวมันก็กว้างออกกว้างออกนะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
โอ้นะคะก็ผสมปูนใหม่ว่ะ
ป้าเสร็จแล้วได้ป้าเหลือแถวเดียว
ขาดนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อุ้ยอย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้นะจำปา
ชื่ออะไรแม่ตอนนี้จำปา
น้องจำปา
มาจากไสอีก
อุ้ยมองจังเลยมองเขาทำอะไรกันเดี๋ยว
หรือจะเข้า
ไม่ต้องฝากรอยเท้านะลูก
มาแต่ไสอีกจำปา
เออ
อย่ามานะจำปา
เนี่ย
ก็เฮ้ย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 
อยากรอยเท้ามา
คุณจักรพงศ์นะฮะขอบคุณนะครับ
สวัสดีเก้าท่านจ้า
คุณสุวรรณานะ
อย่ามาใกล้นะน้องจำปา
ขอบคุณครับผมคุณเพชรรัตน์นะฮะแอดมินโตนะแอดมินโตนะอมแตนบา
คนสวยจริงๆสวย ถ่ายแต่หน้านะไม่ได้ถ่าย
เตาธุระ
ขา
นำอมแตนนะฮะ มาก็เลยมาเกิดแอดมินออยอมพลแทน
ล้าง
นะดูให้ทุกช่องนะฮะขอบคุณนะครับ
เด็กกำลังอ้วก กำลังกินกำลังง่วง
พี่มาเรียมสโลวิครับผมขอบคุณครับคุณสุภาพรสวัสดีครับผม คุณรักเร่นะฮะสวัสดีครับผมซางวาป้านะฮะคุณนุชสวัสดีครับผมพี่ต้อยสมจิตนะฮะขอบคุณนะครับ
เวลาเย็นเช้า
ขอบคุณคุณนพศสวัสดีเจ้าแอสเสือสวัสดีพี่นพศ
เย็น เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนไม่รู้กินหรือเปล่าใครแอบมามองรู้ต้องมามองทางครัว
พี่ดวงนภานะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับ
โอ้มันนั่นเนาะมันไฟเนาะมันก็เลย
พี่เสืออ่านจากข้างล่างขึ้นบนนะทุกคนนะอย่างงงนะอย่างง่วงมากตอนแรกมาดูครัวแล้วตื่น